สวัสดีค่ะ มารู้จักกับโคตรเหล็กไหลหอก โคตรเหล็กไหลหอกเป็นเหล็กไหลชั้นรองหรือเหล็กไหลน้ำรอง คือแข็งตัวไปตามธรรมชาติแล้วไม่เหมือนกับเหล็กไหลจำพวกน้ำหนึ่งที่ยังมีสภาพเป็นของเหลว ที่ต้องอาศัยคาถาอาคมในการตัด โคตรเหล็กไหลหอกนั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยวิชาใดๆในการตัด สามารถนำออกมาได้เลยแต่ต้องทำพิธีขออนุญาตกับเจ้าที่และผู้ดูแลผู้ดูแลเหล็กไหลชนิดนี้เสียก่อน เพราะอาจเกิดอาเพศและอาถรรพ์ต่างๆตามมาถึงชีวิตได้ โคตรเหล็กไหลหอกที่ขึ้นชื่อที่พบมากมาจากสามแหล่งใหญ่ๆในประเทศไทย คือมาจากเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรี เกาะล้าน พัทยา อำเภอลองจังหวัดแพร่ ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตับเหล็กเมืองรอง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ และตามชายแดนเขตไทยพม่าอีกหลายแห่ง โคตรเหล็กไหลหอกมีลักษณะการหอกเหมือนเม็ดไข่ปลาสีดำอมเขียว มีหลายสีสัน เช่นสีรุ้ง สีดำอมเขียว สีดำอมแดง สีดำผสมเงิน มักมีดวงวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขาดูแลรักษาอยู่มากมาย มีทั้งเทพ คนธรรพ์และพญานาค หรือมีญาณของพระฤาษีที่มีตบะแรงกล้า ความสามารถของเหล็กไหลหอก จะช่วยบรรเทาภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นกับโลกได้ ในกรณีที่มีเหล็กไหลรวมกันจำนวนมาก สามารถหอกตัวได้เรื่อยๆ ก็คือขยายตัวออกให้ใหญ่ขึ้นได้ ป้องกันชีวิตเจ้าของได้ สามารถโต้ตอบกับเจ้าของได้ ปรับอุณหภูมิร่างกายให้กับเจ้าของ เมื่อถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย สามารถฝนด้านหลังของเหล็กไหลนำมาใส่แผลแก้พิษและบรรเทาอาการปวดได้ ไม่กินดินปืนและฟอสฟอรัส สิ่งที่โคตรเหล็กไหลหอกชอบ ก็ชอบเสพน้ำผึ้ง โดยหยดน้ำผึ้งลงไปบนเหล็กไหล หรือจะนำแช่ลงไปเลย หรือว่าจะใส่แก้วเล็กๆวางวางไว้ข้างๆเหมือนกัน เหล็กไหลหอก จะกินพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านได้หากมีภายหากมีพลังงานในบ้านเป็นจำนวนมาก หากเพิ่งถวายน้ำผึ้งให้เสพใหม่และนำเหล็กไหลมาวางบนมือ เหล็กไหลจะปล่อยคลื่นพลังแรงกว่าปกติเป็นสัญญาณตอบรับ และก็หากใครมีความต้องการให้เหล็กไหลเปลี่ยนสีเป็นปีกแมงทับ ก็ควรนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกบ่อยๆ และนั่งสมาธิให้ทุกวัน เหล็กไหลจะค่อยๆมีการเปลี่ยนสีไปเรื่อย